ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็ วันนี้ เรามาทำการไลฟ์สดกันนะฮะก็ล่วงหน้าก่อนเวลา5นาที6นาทีนะครับก็ ฝากถึงทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดนะฮะหรือว่าทุกท่านที่ชมย้อนหลังนะครับวันนี้ เป็นวันจันทร์ที่3ซึ่งผมเองเนี่ย มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะมาพบปะพูดคุยนะฮะแล้วก็เราจะมา บอกเล่านะครับว่าการที่เราเนี่ย มีอาชีพ ทำประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าอาชีพไหนของทุกท่านนะฮะหรือท่านที่ชมย้อนหลังนะครับผมฝากนะครับฝากเพราะว่าตอนนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่นะฮะว่าในการที่ บางพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเรามีการเกี่ยวเรื่องการทำการเกษตรกันเยอะนะครับไม่ว่าเราจะปลูกพืชชนิดไหนอะไรก็แล้วแต่นะแต่วันนี้เนี่ยหัวข้อที่ผมขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าตัวเราเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ พูดคุยนะฮะกับทุกท่านนะครับพร้อมกับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ อยากจะพูดคุยกับผมนะฮะก็เรียนเชิญนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยผมก็อยากจะมอบให้นะครับกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับแล้วก็กับทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมวันนี้นะครับหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังทุกช่องทางเลยนะฮะทุกช่องทางเพราะว่า อย่างที่ผมเกริ่นๆไปนะครับว่า ในเรื่องของการที่ตัวเราเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้า เราเป็นนักธุรกิจ นะครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะฮะบางครั้งธุรกิจเรามาเดินต่อลำบาก นะครับหรือ บางท่านที่เป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่างที่ท่านทำอยู่ตอนนี้นะฮะไม่ว่าท่านทำเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับที่มันหลากหลายนะฮะก็ต้องมีความเชื่อมั่นตัวเองก็สวัสดีนะครับใครที่เข้ามารับชมไลฟ์สดตอนนี้นะฮะผมเองก็ฝากนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งอย่างน้อยๆนะก็สามารถเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นเขาได้นะครับวันนี้ผมก็เลยต้องเอาหัวข้อในเรื่องความเชื่อมั่นของตัวเองเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมเองนะฮะก็ในนามของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับผมระวิโรจน์สันติวัฒนาพรนะฮะก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับมาทำการไลฟ์สดนะครับเพื่อบอกกล่าวแล้วก็เพื่อให้ทุกท่าน นะที่ ประกอบอาชีพธุรกิจประกอบอาชีพราชการนะครับหรือเป็นเอกชนนะครับหรือเป็นรัฐวิสาหกิจ ทุกอย่างนะที่ ท่านทำอาชีพอยู่นะครับ นะฮะบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับโดยการที่ผมนะฮะและวิโรจน์เนี่ยผมก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็เข้าระยะเวลา6ปีนะครับที่จะก้าวย่างจะไปสู่ของปีที่7เนื่องจากว่าเมื่อประมาณปี61นะฮะ61 2561ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองก็เริ่มทำการส่งเสริมอาชีพแล้วนะครับแต่ด้วยที่เราเนี่ย ยังไม่ได้จดเป็นนิติบุคคลนะครับก็คือเป็นรูปบริษัทนะผมจดเป็น ร้านค้านะครับเป็นร้านค้าแต่ด้วยที่ ผมมีความตั้งใจ นะครับผมเองก็อยากจะถ่ายทอดแล้วก็บอกกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับว่า ผมส่งเสริมอาชีพครั้งแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของโกโก้นั่นเอง นะครับครั้งแรกเลยนะฮะของปี61นะผมก็ทำมาตลอดต่อเนื่องนะทำมาทุกปีทุกวันทำมาทุกเดือน นะจน ผมเริ่ม มี ความคิดนะครับว่า ในการที่ผมส่งเสริมอาชีพเนี่ยผมมองแล้วว่าอาชีพธุรกิจที่ผมทำเรื่องการเกษตรเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ให้กับบริษัทนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับตอบโจทย์ให้กับครอบครัวที่ผมอยู่ถึงทุกวันนี้ นะนั่นก็คือโกโก้ที่บอกนะครับพอมาถึงปี 2562 นะฮะอันนี้ก็เริ่มเต็มรูปแบบแล้วนะฮะเริ่มเต็มรูปแบบก็คือผมก็จดเป็นในนามของนิติบุคคลเลย นะครับเมื่อ ประมาณปี 62 ก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับจดเป็นนิติบุคคลเต็มรูปแบบนะฮะ บริษัทเมธารินพูนทรัพย์ 999 จำกัดนะครับด้วย เงินทุนจดทะเบียน1ล้านบาทนะครับก็เป็นเรื่องที่ จุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นที่เรา มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำจากร้านค้านะฮะก็มาเป็นในเรื่องของนิติบุคคลนะครับผมก็ส่งเสริมอาชีพเหมือนเดิมในเรื่องของโกโก้นะฮะ ทำตลอดมานะครับทำอย่างนี้อยู่ตลอดลงพื้นที่ลงเยี่ยมแปลงนะครับส่งเสริมอาชีพเข้ากับพี่น้องเกษตรกรนะครับไปพบปะพูดคุยให้เรื่องวิชาการวิชาความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมวันนี้ผมเองก็ต้องเอาหัวข้อในเรื่องของการที่เชื่อมั่นตัวเองเนี่ยมาเป็นหลักนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำนะฮะจากวันนั้นถึงวันนี้ นะครับแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ถือว่าเป็นเรื่องของ เราจะต้องคิดซะว่าเป็นบททดสอบให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ บางครั้ง ผมก็เชื่อมั่นว่าอาจจะเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆคนเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณนะฮะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับวันนี้ผมเองก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมาพูดคุยนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับเพราะผมเองก็ได้นำพาในเรื่องอาชีพนี้นะฮะมาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับ6ปีจะเข้า7ปีนะฮะก็ พอหลังจากที่ผมส่งเสริมเรื่องอาชีพโกโก้มานะฮะก็ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งนะครับในเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะจน ตลาดโกโก้เริ่มเปิดนะครับก็คือมีพ่อค้าจากต่างประเทศเขาเข้ามาในเมืองไทยเพื่อมาซื้อนะฮะมาซื้อเกี่ยวกับเรื่อง เม็ดแห้งของโกโก้นะครับก็เป็นเรื่องที่โชคดีทั้งพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้นะครับทั้งบริษัทของผมเองนะครับที่เราส่งเสริมอาชีพเราก็ได้มีการขายเกิดขึ้น นะครับเสร็จแล้วในการส่งเสริมตรงนี้เนี่ยทำมาตลอดปุ๊บ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยยืนได้มาระดับหนึ่งนะครับเพื่อ อยากจะบอกกับทุกท่านนะครับว่าเรื่องการส่งเสริมอาชีพนะครับมันเป็นอะไรที่ถ้าเราเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นตัวเองนะฮะเราก็จะไม่ทำมาตลอดแต่ด้วยที่ผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เราทำอยู่นะมันก็เลยส่งผลให้บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัด มีชื่อเสียงมาระดับหนึ่งนะครับด้วยที่เราเนี่ยทำอยู่ตลอดต่อเนื่องนะทำไม่เคยหยุดนะครับไม่ว่าจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเราทำอย่างนี้มาตลอดก็พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่เป็นลูกไร่ก็คงจะ ได้รับข่าวสารดีนะแล้วก็ได้พูดคุยกับผมอยู่ก็มีเหมือนกันนะครับและแล้วนะฮะในการที่ผมจดทะเบียนทุน1ล้านบาทมาตลอดจนถึงปี 2565 ผมก็เพิ่มทุนในการจดทะเบียนมาเป็น5ล้านบาท นะอันนี้ก็คือผมเองก็มีความมั่นใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน นะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยเชื่อมั่นตัวเองนะครับว่า เราจะนำพาในเรื่องของอาชีพการเกษตรในการส่งเสริมอาชีพให้มันไปตลอดนะครับนับจากเมื่อปี 61 มาจนถึงตอนนี้เข้าปี 67 นะครับพอปี 65 นะฮะ2565 เนี่ยพอผมได้เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น5ล้านบาทขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ยังมองเห็น product อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรบางคนเนี่ย ก็ยังไม่รู้อีกเยอะมากนั่นก็คือในเรื่องของ อาชีพ product ก็คือเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันเป็นสินค้าที่น่าสนใจตัวนึงนะฮะที่ท่านเห็นด้านหลัง background นะครับก็เป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับเป็นหมากส่งออกเหมือนกัน นะฮะหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับว่า หมากเนี่ยมันมีหมากอะไรบ้างมันมีเยอะเหมือนกันนะฮะมีหลากหลายนะครับหมากกลมหมากแหลมหมากค็อกเทลหมากสวยงามนะครับแต่ ที่บริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดโดยการนำที่ผมส่งเสริมเนี่ย ผมส่งเสริมหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับมันเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกส่งไปยังต่างประเทศนะครับเหมือนโกโก้เลยเหมือนกันเลยนะฮะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า หมากที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะทุกท่านเนี่ยน่าจะมีความคิดว่าเป็นหมากกลมที่กินกับพูนะเราเกิดมานะครับทั่วประเทศเราก็เจอผมเองก็เหมือนกันก็เจอหมากตัวชนิดนี้ตัวนี้แล้วก็คือเป็นหมากกลมที่กินกับพูนะฮะแต่ตรงกันข้ามนะครับว่าที่ผมส่งเสริมมาเนี่ยตั้งแต่ปี65มาถึงตอนนี้เราส่งเสริมมาเรื่อยๆปุ๊บ กลายเป็นว่าหมากตัวนี้มันไม่ใช่เป็นหมากที่กินกับพูนะฮะมันเป็นหมากอุตสาหกรรมที่ไปทำในเรื่องของขบวนการสี นะฮะสีทาบ้าน สีย้อมผ้า สีรถยนต์ นะครับเห็นไหมครับว่า หมากสูงตูดแหลมหน้าขาวเนี่ยที่ท่านเห็นด้านหลัง background เนี่ยเขาไปทำในเรื่องของอุตสาหกรรมนะฮะเขาไม่ได้ว่ามากินกับภูเรา นะครับฉะนั้นผมเองก็ฝากนะฮะฝากพี่น้องเกษตรกรที่ ปลูกโกโก้อยู่แล้วท่านก็สามารถเอาหมากสูงตูดแหลมตัวเนี้ยเข้าไปปลูกแซมได้ นะครับหรือ หลายท่าน ที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือจะเป็นอาชีพหลักท่านก็สามารถปลูกหมากชนิดนี้ได้ นะครับเพราะอะไรครับมันเป็นไม้ยืนต้นที่ลงทุนครั้งเดียวนะครับเก็บเกี่ยวได้ถึง30ปี นะมันเป็นไม้ยืนต้นนะฮะในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกมันกลายเป็นหมากอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ เป็นธุรกิจเงียบนะฮะเรื่องของหมากตัวนี้ท่านก็ลองไป search ดูนะฮะ search ดูในโทรศัพท์ของเราเนี่ย บ้านเปิ้งเคิงอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก นะนี่นะครับมันเป็นธุรกิจเงียบที่เป็นหลักพันล้านเลยนะฮะเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย ทีวีช่องหลักหลายๆช่องเขาเป็นการไปถ่ายทำนะฮะไปถ่ายทำว่ามีลงมารับซื้อมีจุดรับซื้อในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมตัวเนี้ยเยอะมากๆนะเยอะจริงๆนะฮะเลยกลายเป็นธุรกิจพันล้านที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้แล้วก็วันนี้นะฮะและเวลานี้ ผมเองก็เลยต้องมาทำการไลฟ์สด นะครับเพื่อ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีความสนใจ นะครับหรือท่านที่มีอาชีพประจำอยู่แล้วนะครับต้องการอยากมีอาชีพเสริมท่านก็สามารถปลูกหมากชนิดนี้ลงพื้นที่ของตัวเองได้ นะปลูกง่ายครับปลูกง่ายไม่ยากเลยครับหมากชนิดนี้นะฮะดูแลก็ง่ายนะครับท่านสังเกตนะครับว่า มะพร้าวเนี่ยตกที่ไหนมันก็ขึ้นหมากเช่นกัน มันตกพื้นดินตรงไหนมันก็ขึ้นนะครับแต่ณปัจจุบันนี้หมากที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยนะครับมันคือเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกไปแล้วนะครับเลยทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย เอ๊ะมันเป็นหมากกลมใช่ไหมยังไม่รู้จักเลยแต่รู้แค่ว่าเพียงคำว่าหมาก นะฮะวันนี้ก็เลยมาบอกกับทุกท่านว่า ให้ท่านลองดูนะฮะก็ search กลับไปดูย้อนกลับไปดูได้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยส่งเสริมอาชีพ2 product คือเรื่องโกโก้แล้วก็เรื่องหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนะครับจนมาถึงทุกวันนี้เลยนะฮะและแล้วสิ่งที่ผมส่งเสริมมาเนี่ยขาดตลาด เริ่มมีปัญหาขึ้นมาทั้ง2 product นะครับเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยได้มีการค้าขายนะฮะก็คือมีต่างประเทศเขาเข้ามาทำการรับซื้อนะฮะจะเป็นเรื่องโกโก้ก็ดีเป็นเรื่องหมากก็ดีนะครับฉะนั้น วันนี้มันก็เป็นสิ่งอะไรที่มันตอบโจทย์แล้วนะครับว่า เรา จะได้ไม่เสียเวลานะครับแค่เพียงแต่ว่าให้เรานะครับมีความเชื่อมั่นตัวเราเองว่าสิ่งที่เราจะทำนับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับมีโอกาสที่โอเคสัญญาณมาแล้วนะครับก็ต้องขอโทษทุกท่านนิดนึงเพราะว่าระบบสัญญาณมันขัดข้องมีปัญหานิดนึงนะตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับฝากทุกท่านกดติดตามนะฮะกดติดตามเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์999จำกัดนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะฮะมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะครับกับทุกๆท่านเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราต่อกันนะฮะก็ท่านไหนที่สนใจเรื่องหมากนะครับเรื่องหมากมันเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าหมากชนิดนี้มันทำอะไรได้บ้างนอกจากสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นี่เลยครับ นะ ท่านที่มี เพื่อนมีญาติมีพี่น้องนะฮะที่ ทำงานอยู่ไต้หวันนะครับก็จะรู้ดีว่าหมากชนิดนี้มันกลายเป็น snack ของขบเคี้ยวเหมือนกันนะครับก็คือเขาจะมี สาวเชียร์หมากนะครับตามถนนหนทางนะที่ไต้หวันเยอะมากท่านลองเข้าไปดูนะฮะลองดูไป search ดูก็จะเห็นเหมือนกัน นะฉะนั้นปลายทางหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวที่ผมกำลังคุยอยู่กับทุกท่านนะครับหรือท่านที่สนใจอยากปลูกนะฮะก็โทรมาคุยกับผมโดยตรงได้นะครับ096 935 2462นะครับแล้วท่านก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับนี่ฮะอันนี้มันเป็น snack ของขบเคี้ยวนะครับคือเขาจะทำเนี่ยเอาเปลือกหมากนะเดี๋ยวผมให้ดูนะหมากนะฮะ เปลือกหมากที่เราปลูกเนี่ยเวลามันเก็บผลผลิตนะครับเก็บผลผลิตเนี่ยเขาก็จะเอาเปลือกตัวนี้นะฮะ มาทำการแปรรูปนะครับทำการแปรรูปเป็นของขบเคี้ยวโดยที่เขาจะใส่รสชาตินะครับอย่างที่ผมถือเนี่ยเป็นซองด้านนี้นะฮะซองสีดำเนี่ย มีปัญหานิดนึงอ่ะโอเค ก็ ต้องขอโทษทุกท่านนิดนึงสัญญาณมันก็ขัดข้องนะฮะมันขัดข้องก็กลับมาละนะเราก็พูดคุยกันต่อนะผมเองก็ นะฝากทุกท่านที่ชมย้อนหลังก็เริ่มโตแล้วนะฮะใช้เวลาตอนเนี้ยมันปี2ปีเข้าไปแล้วนะครับโตละนะหมากตัวนี้เนี่ยระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีเนี่ยนะครับก็จะเริ่ม มี ดอกนะครับก็จะเริ่มมีในเรื่องของผลผลิตนะตัวนี้ก็ ราคานะราคาของหมากตัวนี้นะครับสูงมากๆนะฮะ ขั้นต่ำเลยนะครับที่มีการซื้อขายกันเนี่ย โลละไม่ต่ำกว่า25 บาท นะครับแต่ การสวิงของหมากตัวนี้การซื้อขายของผลผลิตนะครับก็ระหว่าง25 บาท40 บาทถึง55 บาทนะนี่ก็คือพีคสุดอยู่ที่60 บาท นะครับเวลาการรับซื้อนะครับการรับซื้อตรงนี้ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเนี่ยเราเองก็มีในเรื่องของหนังสือสัญญานะฮะสัญญาเพื่อรับซื้อพี่น้องเกษตรกรกลับคืนเหมือนที่ผมทำในเรื่องของโกโก้นะครับก็เราเองก็รับซื้อกลับคืนเหมือนกันทุกวันนี้ เราเองก็พยายามบอกกับพี่น้องเกษตรกรทุกพื้นที่ที่ไม่มีที่ขายนะครับก็โทรเข้ามาพูดคุยกัน นะโทรเข้ามาหานะครับแล้วเราก็จะไปหาท่านนะแล้วก็ไปทำการรับซื้อผลผลิตนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ผมมานำเสนอนะครับก็ในเรื่องของหมากตัวนี้ด้วย นะแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีความเชื่อของตัวเองนะฮะไม่ว่าท่านทำอาชีพไหนเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ นะครับเหมือนผมทำมาตลอดตอนนี้นะครับทั้งเรื่องโกโก้ทั้งเรื่องหมากก็จะเข้า7ปีละ6ปี6ปีกว่าแล้วนะครับก็ ผมเองก็มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำนะครับว่ามันสามารถที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับช่วยเหลือทางครอบครัวของเรานะครับให้ มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆนะครับสิ่งนี้ก็จะช่วยกับพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับก็ท่านไหนที่อยากจะปลูกนะฮะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันอย่างที่บอกนะครับหรือท่านลองเข้าไปดูในเพจของบริษัทนะครับเพราะว่าผมเองก็ ลงพื้นที่อยู่ตลอดนะครับทั้ง2 product นะฮะทั้งเรื่องหมากเรื่องโกโก้นะครับตอนนี้ก็ปลูกกันเยอะพอสมควรนะฮะก็ไม่ต้องลังเลนะครับที่สนใจอยากปลูกหมาก นะการที่เราเนี่ยถ้าเราเชื่อมั่นตัวเราเองแล้วเนี่ยเราเองก็ศึกษาเลยครับแล้วก็โทรมาพูดคุยเลยครับแล้วสิ่งที่ท่านคาดหวัง นะว่าปลูกแล้วเนี่ย มันจะมีรายได้จากในเรื่องของตัวมันเองนะครับแล้วก็เป็นมรดกให้กับลูกหลานนะครับหรือบางท่าน ที่อายุเริ่มมากขึ้นนะครับก็คือ จะเข้าสู่วัยเกษียณเนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยท่านในเรื่องของการเป็นบำนาญให้กับเราได้ นะครับในเบื้องต้นถ้าเรายังไม่เกษียณก็จะเป็นบำเหน็จให้กับเราได้นะครับมันจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดเหมือนกันนะ <coughs> ขออนุญาตนะครับ <coughs> นะก็อย่าลืมนะครับก็อย่างที่บอกทุกท่านนะครับว่า ในการที่เราเนี่ยมีความเชื่อมั่นตัวเราเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จขอแค่ว่าตัวเราเท่านั้นที่เราจะต้องมั่นใจตัวเราเองผมยกตัวอย่างผมนะฮะว่าในการที่ผมส่งเสริมอาชีพมาตลอดยาวนานเรื่องโกโก้กับเรื่องหมากนะครับมันก็ตอบโจทย์นะครับให้ผมเนี่ย ทำอาชีพตัวนี้ได้ตลอดรอดฝั่งนะครับฉะนั้น ก็ฝากทุกท่านที่ชมไลฟ์สดหรือท่านชมย้อนหลังนะฮะที่สนใจอยากปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้ไม่ว่าจะเป็นหมาก <coughs> ท่านก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมเองก็ยัง ส่งเสริมอยู่นะส่งเสริมในเรื่องทั้งโกโก้ทั้งเรื่องหมากนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นผลผลิตโกโก้นะฮะผลผลิตโกโก้ก็ โชว์ให้ดูนิดนึงนะครับบางคนก็ยังหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันโกโก้มันคืออะไรไปทำอะไร ก็ที่เราทานอยู่นั่นแหละครับโอวัลตินไมโลอ่ะเป็นช็อกโกแลต นะฮะ <coughs> นี่ให้ดูนะเนี่ย นะครับเป็นเมล็ดแห้งจากผลสดแบบนี้นะมันก็จะเป็นเมล็ดแห้งแบบนี้แล้วก็ไปทำการคั่ว นะอันนี้เป็นเม็ดที่ตากแล้วนะฮะเอาไปคั่วเอาไปบดก็จะกลายเป็นผงนะฮะไปเป็นช็อกโกแลต มันจะมีขบวนการขั้นตอนมันอยู่นะครับอันนี้ก็ สำหรับหลายท่านที่อยากจะปลูกนะฮะอยากจะปลูกนะครับก็สามารถ โทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ 0969352462 นะครับทั้งเรื่องโกโก้ทั้งเรื่องหมาก ทั้ง2 product นะครับ <coughs> ก็ขออภัยทุกท่านนะ <coughs> ครับก็อย่าลืมนะฮะก็ฝากทุกท่านเนี่ย กดติดตามกันนะฮะกดติดตามในเพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมมั่นใจว่า สิ่งนี้มันจะช่วยพี่น้องเกษตรกรได้ด้วยนะครับหรือหลายๆท่าน ที่เป็นมหาเศรษฐีทั้งหลายนะครับ ท่านก็สามารถปลูกได้ นะท่านมีที่100 ไร่200 ไร่300 ไร่ท่านก็สามารถปลูกได้นะครับมันเป็นไม้ยืนต้นที่เราเนี่ยลงทุนแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเอง นะเป็นบำนาญให้ลูกหลานด้วยเป็นบำนาญให้ตัวเราด้วยนะครับยามเราเกษียณไปตัวนี้มันจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับลงทุนแค่ครั้งเดียวเองนะไม่ว่าจะเป็นหมากไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับตอนนี้ผมเองก็ ยังรับซื้อโกโก้อยู่ปกติเหมือนเดิมนะครับท่านไหนที่ไม่มีที่ขายนะก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับพร้อมกับส่งเสริมปลูกต่อในตัวนะครับเพราะเราทำอย่างนี้มาตลอดแล้วนะครับ6 ปี 7 ปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องหมาก นี้ก็ตอนนี้นะฮะ พี่น้องเกษตรกรทั่วไปเนี่ยก็โทรเข้ามาพูดคุยกับผมเยอะนะครับเพื่อจะทำการส่งเสริมอาชีพนะครับ <coughs> ก็ ถ้าท่านไหนที่ปลูกโกโก้อยู่แล้วเนี่ย ผมเองก็อยากจะแนะนำนะครับว่าโกโก้เนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบนะฮะชอบมีเพื่อนนะก็คือเราปลูกแซมเนี่ยสามารถนำหมากตัวนี้นะฮะเข้าไปปลูกแซมที่โกโก้ได้เลย นะครับเราจะมีรายได้2ทางทั้งโกโก้และหมากด้วย นะก็ ฝากพี่น้องทั่วไปด้วยนะครับที่สนใจนะฮะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นโกโก้หรือหมากก็โทรมาคุยกัน นะเพราะว่าผมเองก็อย่างที่บอกนะครับที่เราขึ้นหน้าจอวันนี้หลักว่าเราเนี่ยต้องมีความเชื่อมั่นตัวเราเองเนี่ยตรงนี้ผมก็เน้นเหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นตัวเราเองนะฮะมันก็คงไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันนะเช่นกับทุกท่านที่ชมไลฟ์สดผมนะครับหรือทุกท่านที่ผมเข้าไปพูดคุยลงพื้นที่ไปเยี่ยมแปลงไปแนะนำไปให้วิชาความรู้นะฮะผมมั่นใจว่าทุกท่านก็มีความเชื่อมั่นในตัวผมและบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดเพราะว่าเราเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ตั้งใจทำตลอดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาถึงทุกวันนี้นะฮะมันก็ตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ให้กับตัวผมนะแล้วก็ให้กับบริษัทผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะฮะกดไลค์กดแชร์กันเยอะแล้วกดติดตามนะครับเพราะว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเองเนี่ย มีโอกาสจังหวะผมก็จะมาทำการไลฟ์สดพูดคุยนะฮะแนะนำแล้วก็ส่งเสริมอาชีพนะนี้ผมก็เน้นย้ำนะครับเพราะผมเองก็ทำมาตลอด อาชีพเรื่องการเกษตรตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งเสริมอยู่ตลอดนะครับก็ ท่านที่สนใจหรือท่านลังเลนะครับอาจจะไม่มั่นใจเรื่องไหนท่านก็โทรมาพูดคุยกัน นะครับเพราะว่าผมเองมั่นใจและเชื่อมั่นตัวผมเองว่าผมเนี่ยสามารถที่จะ ให้วิชาความรู้นะครับหรือช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้กับหมากเนี่ยได้ตลอดรอดฝั่ง นะครับเหมือนผมเองนะฮะเพราะผมเองก็ต้องศึกษาในเรื่องของสิ่งต่างๆพวกนี้นะเพื่อมาตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็เชิญชวนนะฮะเชิญชวนนะครับมีญาติมีเพื่อนนะครับบอกต่อๆกันนะครับในกรในขอสนใจอยากปลูกหมากหมากมันเป็นยังไงก็โทรมาคุยกัน นะครับ 0969352462 นะครับอยากปลูกโกโก้ปลูกแล้วมันเป็นยังไงจะขายตรงไหนก็โทรมาคุยกันนะครับเพราะตอนนี้ ผมเองก็มั่นใจนะครับแล้วก็ในเรื่องการตลาดทั้งโกโก้และก็หมากนะครับโดยเฉพาะหมากที่ผมเน้นย้ำนะฮะเพราะว่าหมากเนี่ยมันเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากนะครับง่ายจริงๆนะเราเองก็สามารถให้ฝนฟ้าดูแลก็ได้หรือ เราดูแลก็ดีเพราะอะไรครับถ้าเราให้ฝนฟ้าดูแลเนี่ยผลผลิตมันจะได้น้อยหมากนะฮะหมากแต่ถ้าเราดูแลด้วยตัวเองเนี่ยผลผลิตจะได้เยอะ นะครับเพราะว่าการขายหมากเนี่ยไม่ใช่ขายเป็นลูกๆนะครับเวลาเก็บแล้วเนี่ย ซื้อเป็นลูกชั่งเป็นลูกไม่ใช่นะครับยกเป็นทั้งทลายเลยทลายเหมือนปาล์มเลยนะฮะ <coughs> ขายแบบนั้นเลยครับยกเป็นทลายเลยนะชั่งกันเป็นทลายเลยอย่างนั้นเลยนะครับหนึ่งต้นเนี่ยเอาง่ายๆว่าในการออกครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณไม่ถึง10กิโลอย่างเงี้ยต่อหนึ่งต้นหนึ่งไร่มันได้400ต้นถ้าลงคูณดูนะฮะถือว่ารายได้มหาศาลเลยนะครับหมาก นะครับเพราะมันชั่งยกทลายเลย นะตัวนี้ก็ สำหรับท่านที่อยากปลูกนะฮะก็อย่าลังเลกันนะครับก็โทรเข้ามาพูดคุยกันและผมมั่นใจว่า เพจของบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ลงพื้นที่อยู่ตลอด ให้ความรู้แนะนำอยู่ตลอดนะครับ นะก็โอเคนะฮะก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจของบริษัท เมธารินพูนทรัพย์999จำกัดหรือโทรมาพูดคุยกับผมโดยตรงได้นะครับ096 935 2462นะฮะ หมากเอาไปทำสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็เป็น snack ของขบเคี้ยว นะครับก็ไม่ต่างกับโกโก้ นะโอเคนะครับก็วันนี้ผมเองก็มาพบปะพูดคุยนะฮะก็อยากจะพูดคุยกับทุกท่านนะครับนานละที่เราไม่ได้มาเจอกันเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับเดี๋ยววันหน้าเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ